สวัสดีครับ วันนี้มาดูควายครับไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับ ทำงานอยู่ ถนน สาย อุดรหนองคายครับทำศาลา มาเหมาศาลาครับมาดูควายบ้านนี้บ้านยังไง
มันเมียนครับ
ฮะ
มันเมียน
บ้านเม่น ตำบลยัง
ตำบลมันขาว
บ้านเม่นตำบลบ้านขาวอำเภอเพ็ญ
อำเภอเมียง
เอาอันนั้นอำเภอเพ็ญนะ
เมียนอำเภอเมียง
เดี๋ยวอำเภอเมืองครับ ชายแดนระหว่าง อำเภอเพ็ญกับอำเภอเมืองครับ ถ้าไปอีกหน่อยเดียวเป็น ตำบลนาฟู ครับแม่สวยๆครับ แม่ลูก ไปมาลงดูครับไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว เดี๋ยวจะลืมกันก่อน พ่อบักใดอย่าลูกบักใดอย่า
ลูกอันไหนบุ ลูกอันพ่อพ่อมันดังอยู่
มา เจ้าของมาอยู่ครับอยู่แต่ พ่อ
พ่อราคาแพงอยู่พ่อ
สวยครับแม่สูงเราจะร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ ไป เลี้ยงมันบ้านครับ ลูกมันตัวแม่ปะเตีย
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่
แม่
นี่ตัวแม่ตัวผู้
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งผู้หน่อยนะ
โอ้ คู่หนึ่งแม่หนึ่ง นี่ครับสวยครับผิวพรรณดีครับควาย คุณคุณ ถ่ายมาให้ชมครับอุดรควายเยอะมากครับเดี๋ยวผมอยู่ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูเยอะๆหน่อย ถ่ายตามบ้านเลยครับไม่ได้วิ่งตลาดไม่ได้วิ่งแต่ต้องทำงาน ทำศาลาพักร้อนสิบเก้าหลังอยู่ ถนนอุดร หนองคาย ลูกนี่พ่อดีอยู่ครับแต่เจ้าของไม่อยู่อยู่แต่ตา อยู่แต่ตากับยาย งามงามงามผิวพรรณดี แต่ตัวนั้นเขาหักว่า ลูกก็สวยครับไม่รู้ลูกตัวไหน ลูกสอดลูกสอด ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับช่อง Angkor King Channel ยังทำอยู่เหมือนเดิมครับแต่ มาทำงานรับเหมา หาเงินนิดนึง เดี๋ยวไปวิ่งตลาดชุมแพตลาดหน้าอินต่อครับ ตลาดลมสัก นี่ตอนนี้ดูควายบ้านๆไปก่อนครับ ควายแถวอุดรครับ สวยสวย นะครับ หรือว่า เอฟ ซี แถวอุดร จะเรียกไปถ่ายก็ได้ครับผมอยู่ บ้านหนองนกเขียนพักอยู่บ้านหนองนกเขียน อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี อยู่อีกเดือนเดือนกว่าๆแต่แม่นี้ งามงามงาม ลูกแม่ตัวไหนไม่รู้ลูกพ่อตัวไหนไม่รู้ครับ เจ้าของบอกว่า ลูกพ่อ พ่อดังอยู่ เจ้าของมาอยู่ไม่ใช่เอาลูกมาอยู่อยู่แต่พ่อ ปู่กับย่าหรือตากับยายก็ไม่รู้ครับ เดินให้ดูสิ แม่นี่สูงครับร้อยสี่สิบ สี่สิบบวกแน่นอนแม่นี่ ควายอุดรธานีครับ ตำบลอะไรนะบ้านเขาลืมแล้ว ควายเยอะครับแถวนี้มีเกือบทุกบ้าน น่าจะท้องกันมั้งนะตัวนี้ ลูกเลย น่าจะห้าเดือน มองเหมือนสงสัย ไม่ได้ทำอะไรถ่ายรูปเฉยๆ เสียงกระหลก เดี๋ยวจะไปล่ากระต่ายครับมาดูกระต่าย เห็นควายถ่ายควายก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใส่กระต่าย แม่นั้นสูงครับสูง จะร้อยสี่สิบสองถึงสี่สิบห้าครับ เอฟ ซี แถวอุดรฮะดูช่องผมอยู่แถว ตำบล นาฟู อำเภอเพ็ญ ทักมาพูดคุยกันครับหรือว่าจะให้ผมไปถ่ายควายลงขายให้ก็ได้ครับ โทรมาติดต่อมาครับทักเม้นในเม้นมาก็ได้หรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรหน้าโปรไฟล์ผม นะแล้วไปลงคลิปครับลง เดี๋ยวลืมกัน ก็เลยถ่ายควายบ้านๆให้ดูก่อนครับ ไม่ใช่บ้านๆครับควายไทยบ้าน ควายงาม หรือว่าระดับหนึ่งครับนั่นนะ สูงร้อยสี่สิบนี่ก็ถือว่าระดับหนึ่งอ่ะสี่สิบ สองไม่น่าขาดครับดูแล้ว เป็น ปีที่แล้วนะแสนไปปลายนะครับ แม่ลูกลูกแม่ตัวเมียด้วย ลูกสอด สีทองเลยตัวนี้ แต่ตัวนี้ตัวผู้ แม่นี่ สามแปดสามเก้า บ้านนี้เลี้ยงควายอยู่ ผิวพรรณดีมากเลย กระรอกมันร้องอยู่ข้างใน เสียงกระรอกครับเสียงกระรอก มาตามต่อครับตามมาบ้านเขาเลี้ยงไว้กันหมดครับโอ้ตาย บ้านนี้ก็เลี้ยงไว้หลังหนึ่ง ตามต่อเลี้ยง ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับช่อง Angkor King Channel ครับ ลงวัวลงควายครับ ตลาดวัวตลาดควาย หรือว่าถ่ายให้ชม หรือว่าใครสนใจโทรมา ให้ผมไปถ่ายให้ก็ได้ครับโปรโมทฟาร์ม โปรโมทพ่อพันธุ์ ช่องเล็กๆครับแต่ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ชอบ ทำไปทำมาชอบ YouTube แม่นั้นหันหน้ามาหน่อย อืม ครับคลิปนี้ไว้ให้ครับ เข้ามารับชมฝากกดติดตามครับ เข้ามา อ๋อ ลายเข้าซะแล้ว